GIT เปิดโครงการยกระดับอุตสาหกรรมอัญมณีไทยสู่ศูนย์กลางการค้าแบบยั่งยืน มุ่งช่วย SME เข้าถึง 3 มาตรฐานสำคัญคือ GIT Standard 3001 RJC และ Carbon Footprint CFO รองรับกติกาการค้าโลกใหม่ที่เน้นโปร่งใสเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมให้คำปรึกษาเชิงลึกแบบรายบริษัท และเชื่อมโยงสู่ตลาดสากล เปิดรับสมัคร 17 พฤศจิกายน ถึง 19 ธันวาคม 2568
ส่งคือยังไงครับ
ครับผม <coughs> ก็โครงการนี้นะเป็นโครงการที่ เรามองว่าประเทศไทยเราในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีเครื่องประดับนะครับ วันนี้เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องพูดมองในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็ทราบดีว่าเนื่องจากว่ามันมีการแข่งขันทางการค้าค่อนข้างมาก ในส่วนที่เป็น tariff barrier non tariff barrier ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย <coughs> วันนี้เนี่ยเราต้องมีความพร้อมนะครับในการที่จะยกระดับ นะครับการยกระดับสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็คือการที่เราจะทำมาตรฐาน ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากลว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยเราอยู่ใน range อยู่ในลีกที่พร้อมที่จะแข่งขันในทุกด้าน แล้วก็เราอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นกติกานะครับที่ได้มีการกำหนดขึ้นครับครับอย่างน้อยก็คือ <coughs> อย่างที่ได้กล่าวนะครับว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็น hub เราจะเป็นผู้ผลิต นะครับเราเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้มีการยกระดับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังทำแบบเดิมๆนะครับมาตรฐานต่างๆไม่ได้มีส่วนเข้ามาในกระบวนการ นะครับอาจจะส่งผลในระยะยาวว่า เราอาจจะเสียตลาดนะครับให้กับ ประเทศคู่แข่งไป นะครับวันนี้เนี่ยเรื่องของธรรมาภิบาลเรื่องของ New Gen ทั้งหลายเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ผู้ประกอบการหรือประเทศที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยจะต้อง เรียกว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าเรา qualify นะครับ มีการ ได้รับการยอมรับนะครับในเรื่องของตั้งแต่แหล่งที่มาของวัตถุดิบนะครับการ treat ในกลุ่มที่เรียกว่า stakeholder หรือว่าแรงงานนะครับกลุ่มที่เป็น คู่ค้าทั้งหมดนะครับจะต้องมีการ กระบวนการที่เรียกว่าอยู่ในการ กระบวนการธรรมาภิบาลของการดำเนินธุรกิจครับผู้ประกอบการที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการของเราได้ เราจะมีข้อกำหนดนะฮะมี criteria ว่า จะต้องเป็นกลุ่มที่เป็น SME นะครับ มีตลาดนะครับที่มีผลกระทบหรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องพัฒนาในเรื่องของมาตรฐานเหล่านี้ขึ้นมานะครับจะเป็น criteria แรกๆในการที่จะเลือกกลุ่มพวกนี้ขึ้นมาก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูตลาดอื่นเข้ามาเสริมครับในกลุ่มในการที่เราเข้ามาทำเรื่องของมาตรฐานตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับหรือที่เราทำมาตลอด 4-5 ปีเนี่ย จะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับรวมถึงกระบวนการที่เราลงไปทำการให้คำปรึกษาเชิงลึกนะครับการเข้าไป เป็นการ audit ในกระบวนการการผลิตต่างๆเนี่ยโดยเป็นค่าใช้จ่ายของ GIT ทั้งหมดเลยนะครับเราลงมาทำเพื่อที่จะยกระดับของผู้ประกอบการจริงๆคนที่ qualify ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่โครงการแล้วเนี่ยท่านก็จะได้รับสิ่งที่ได้เรียนนะครับว่า ในเรื่องของการ ให้ความรู้นะฮะในเรื่องของมาตรฐานแต่ละตัว นะครับความจำเป็นในแต่ละตลาดนะครับการเข้าไป ให้คำปรึกษาในเชิงลึกนะครับการเข้าไปดูที่หน้างานนะครับกระบวนการที่จะต้องปรับปรุงต่างๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยการประเมินนะครับจาก auditor ซึ่ง เป็นบริษัทที่ได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าของมาตรฐานเหล่านั้น ในกลุ่มตรงนี้เนี่ยผมอยากให้มองในเรื่องของ long term ด้วย ในอดีตเนี่ย โรงงานในประเทศไทยเรา น้อยมากนะครับที่เข้าไปอยู่ในมาตรฐาน GIT ในมาตรฐาน RJC นะครับแล้วก็มีเริ่มที่เข้ามาทำเรื่องของ GIT Standard นะครับ ใน GIT Standard เรา 5 ปีที่ผ่านมาเรา develop ขึ้นมาทั้งหมด 30 กว่าโมดูลแล้ว นะครับก็ยังมีการที่ขยายผลต่อๆไป แต่ในเรื่องของตัว RJC เนี่ย ซึ่งประเทศผู้ซื้อนะครับ buyer ทั้งหมดเนี่ยเขาเข้าไปเป็นสมาชิกการที่เข้าไปเป็นสมาชิกของ RJC หมายความว่าเวลาที่เขาจะซื้อสินค้าหรือจะซื้อของที่จะมาขายนะครับ supply chain เขาทั้งหมดเนี่ยจะต้องผ่านมาตรฐานเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าอุตสาหกรรมตัวนี้เนี่ยกลุ่มที่เข้าไปเป็นสมาชิกส่วนใหญ่ นะฮะก็จะเป็นตัวที่เป็นผู้นำเข้าในต่างประเทศ นะครับวันนี้มีสมาชิกประมาณ 1,800 คน แต่ในเมืองไทยเรามีแค่107ที่ qualify นะครับแค่100 รายซึ่งน้อยมาก นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการไทยเราเนี่ยถ้าเราดูตามที่จดทะเบียนนะครับในกลุ่มอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยเกือบหมื่นราย นะครับเพราะฉะนั้นแกลบตรงนี้เนี่ยมันมีการที่จะขยายต่อได้นะฮะแล้วก็เป็นการยกระดับ นะครับการทำงานนะฮะในอุตสาหกรรมของอัญมณีเครื่องประดับในกลุ่มที่เป็น SME ด้วยปีนี้เรามุ่งเน้นที่จะทำในเรื่องของ GIT 3001 หรือว่าที่เรียกว่า Due Diligence นะครับคือเป็นตัวที่เป็นมาตรฐาน ขั้นต่ำนะครับที่กระบวนการการผลิตการได้มาซึ่งวัตถุดิบต่างๆของ อุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยจะต้องมีนะครับตัวนี้นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ due diligence นะซึ่งเรามีเกณฑ์ที่จะรับ ผู้ประกอบการที่จะเข้าสู่โครงการนี้ประมาณ 20 ราย ทำการอบรมนะครับการทำการพัฒนาในเชิงลึกนะครับอันที่ 2 คือในเรื่องของการต่อยอด RJC Standard นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราทำไป 40 ราย เข้าไปทำการอบรมนะครับการพัฒนาในเชิงลึกเนี่ย ได้ไป 40 ราย ปีนี้เราตั้งเป้าไว้เพิ่มอีก 10 รายนะครับ แล้วก็มาตรฐานที่ 3 คือเรื่องของกระบวนการทำ carbon footprint นะครับเป็นเรื่องของ CBAM เป็นเรื่องของการที่จะมาทำ footprint ต่างๆ ในกระบวนการอุตสาหกรรมนะครับโดยมีผู้ประกอบการที่สนใจนะครับแล้วก็แจ้งความจำนงเข้ามานะครับตอนนี้เนี่ยคือประมาณ 10 ราย นะฮะที่เรากำหนดจำนวนรายขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากข้อจำกัดทางด้านงบประมาณนะครับเราก็เลย มีข้อจำกัดว่าเราจะ develop กลุ่มพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็มีโครงการว่าเราอยากจะให้เป็นโครงการลักษณะพี่สอนน้อง คนที่ผ่านโครงการแล้ว เอาไปต่อยอดหรือบอกในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ นั้นๆนะครับเพื่อที่ขยายผลต่อครับ อันนี้คืออยากให้ผู้ประกอบการนะครับตระหนักแล้วก็เกิดความสนใจนะครับเตรียมพร้อมนะครับถึงแม้ว่าท่านยังไม่ได้ เข้าเป็นมาตรฐานของสิ่งเหล่านี้ที่ได้กล่าวขึ้นมาเนี่ยแต่ท่านต้องตระหนักแล้วก็ต้องมาศึกษาว่าตลาดที่ท่านขายไปเนี่ย มีมาตรฐานเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือยังถ้ามีแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำว่าท่านจะต้องรีบปรับตัวนะครับพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการต่างๆเหล่านี้ ไม่งั้น ถ้าท่านสูญเสียลูกค้าไปหรือสูญเสียตลาดไปเนี่ยโอกาสที่ท่านจะได้คืนมายากมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวทีว่าสมมุติว่าคุณต้องใช้เวลาในการพัฒนามาตรฐานเนี่ย5-6 เดือน buyer เขารอคุณไม่ได้พอเขาต้องทำธุรกิจ พอเขาไปซื้อกับเจ้าอื่นแล้วเนี่ย พอท่าน qualify ขึ้นมาเนี่ยท่านกลับมาเนี่ยเจ้าอื่นคงไม่ปล่อยเขากลับมาหาท่านไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของราคาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ เราก็เลยมองว่าการเตรียมพร้อมเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่จะ เป็นการขยับเขยื้อนเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมเราครับครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการนี้กันมากๆนะครับ อย่างน้อยถ้าท่าน ไม่สามารถเข้าร่วมในเรื่องของกระบวนการ พัฒนาเชิงลึกในปีนี้ ท่านก็จะเข้ามาในกลุ่มที่เข้ามา ในเรื่องของการทำ training นะครับมาทราบว่า อะไรคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปัญหาหนึ่งของอุตสาหกรรมเราเนี่ยผู้ประกอบการ SME เนี่ยจะเป็นระบบ Family จะไม่ค่อยทราบในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ผู้ประกอบการหลายๆราย อย่างที่เราทำคลิปวิดีโอเผยแพร่ออกไปเนี่ย ถ้าเป็นคนรุ่นที่เป็นเจ้าของร้านจิวเวลรี่เก่าๆก็จะมองว่ามีความจำเป็นอะไรต้องไปทำมาตรฐาน นะครับขณะที่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมาถึงถามว่ามีใบ cer ตัวนี้ตัวนี้ไหมมีใบที่ proof origin ของตรงนี้ตรงนี้ไหมนะครับ บางครั้งร้านก็จะบอกว่าฉันมีใบรับรองของร้าน แต่ใบรับรองของร้านเนี่ยมันไม่ได้บอกนะครับเพราะคุณต้องการขายของ คุณมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเอา third party เข้ามาในเรื่องของกระบวนการนะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่น นะครับแล้วก็ ความถูกต้องในตัวสินค้านั้นกับผู้ประกอบการกับ ผู้บริโภคต่อไปครับ ก็ อยากให้ผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับรวมถึงทางด้านของผู้บริโภคด้วยนะครับ วันนี้มาตรการต่างๆที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นมาตรการที่เข้ามาช่วยผู้บริโภค แต่ขณะเดียวกันผู้บริโภคก็ต้องตระหนักว่า สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะพูฟยังไงนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ของที่ เรียกว่าอยู่ในกระบวนการหรือว่าไม่ได้ไปสร้างคอนฟ lict อะไรในตลาด นะครับและสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมนะครับตอนนี้เนี่ย GIT เราได้มีกิจกรรมต่างๆค่อนข้างมากทั้งทางด้านของวิชาการ แล้วก็กิจกรรมทางด้านของการตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแฟร์ นะครับบางกอกเจมที่จะมีปีละ2ครั้งในเดือนกุมภาพันธ์กับ เดือนกันยายนนะครับแล้วก็เดือนหน้าเราจะมีงานใหญ่ที่จันทบุรี นะครับเทศกาลนานาชาติพลอยและเครื่องประดับวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 ธันวาคม นะครับอันนี้จะเป็นการปิดเมืองจัดงานนะครับในรัศมี 1 กิโลจากศาลากลาง นะครับที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีที่ตลาดพลอยศรีจันทร์ตรอกกระจ่างนะครับแล้วก็ที่ KP Jewelry Center นะครับอยากจะเชิญชวนเข้าไปดูว่ากิจกรรมงานต่างๆเนี่ย ความพร้อมในการเป็น hub ของประเทศไทยไปดูตลาดพลอยที่ คนซื้อนั่งอยู่กับที่คนขายจะเดินมาขายนะครับ แล้วก็ เรียกว่าเป็นตลาด traditional ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรนะครับแล้วก็ เมื่อวันศุกร์ผมลงไปประชุมมาเนี่ย จะเห็นผู้ประกอบการหลายรายนะครับ apply ในเรื่องของคนละครึ่งนะครับในการที่ซื้ออัญมณีชิ้นเล็กๆที่เป็นเครื่องเงินมีพลอยจันทร์ประดับมาในราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับอยากจะเชิญชวนลองไปเที่ยวงานกันครับ